สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ ไม่ได้พบกันมา ช่วงระยะหนึ่งนะฮะท่านี้ก็เนื่องจากเป็นที่รู้กันโดยทั่วไปว่าอยู่ในช่วงของโควิด แต่ถ้าว่า บางครั้งบางประเด็นเราจำเป็นที่จะต้องสัมภาษณ์พูดคุยเพื่อนำเรื่องราวต่างๆที่อยู่ใกล้ตัวพี่น้องประชาชนได้รับทราบกัน อย่างเช่นที่ผ่านมาก็มีการเลือกตั้ง นายกเทศมนตรีสมาชิก สภาเทศบาล ทั่วประเทศและในจังหวัดจันทบุรีพี่น้องประชาชนก็รู้กันไปแล้วว่า มีใครบ้างที่ขึ้นมานั่งเก้าอี้นายกเทศมนตรี หรือว่าบางท่านอาจจะเคยเป็นแล้วขึ้นมานั่งเก้าอี้ตัวเดิมหรือบางท่านอาจจะ ไม่ได้กลับมานั่งเก้าอี้ตัวเดิม หรือบางท่าน ไม่มีโอกาสที่จะเข้ามาบริหารบ้านเมืองในระดับท้องถิ่นอย่างเทศบาล ถ้าจะพูดพูดถึงเทศบาลเมืองจันทบุรีหรือผมจะหยิบเอาเทศบาลที่อยู่ใกล้ๆกันซึ่งเป็นเทศบาลระดับเมือง อย่างเช่นเทศบาลเมืองจันทบุรีก็เป็นที่รู้กันนะครับว่าใครขึ้นมาดำรงตำแหน่งนายกเทศมนตรี และ ใครที่ดำรงตำแหน่งนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองจันทิมิตร ใครที่ดำรงตำแหน่งนายกเทศมนตรีเมืองท่าช้างทั้งเก่าและใหม่แต่จะเป็นเก่าหรือใหม่อย่างไรก็แล้วแต่หน้าก็อาจจะเป็นหน้าเดิมๆที่ท่านรู้จักกันอย่างเทศบาลเมืองจันทิมิตรอดีตก็เคยเป็นรองนายกอบจ เมืองจันจังหวัดจันทบุรี และท่านนายกนายกที่ผมจะนำท่านผู้ชมมาพบท่านผู้นี้ก็เคยเป็นอดีตสมาชิกสภาจังหวัดจันทบุรีด้วยท่านผู้นี้ก็คือ นายกิตพรโชติสุวรรณหรือที่เรียกกันโดยทั่วไปสจบัตรสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่วูดดี้ครับ
โอ้โห <laughs> ตอนนี้ก็มากันอีกรูปแบบหนึ่งก็รู้สึกว่าเวลาพูดก็จะอาจจะไม่ธรรมชาติหน่อยนะฮะบางทีเราคุยกันอยู่นี่เรามีอารมณ์
ครับผม
เรายิ้มให้กัน
ครับ
แต่ใส่แมสเข้าไปมันไม่รู้ว่า <laughs> ไม่จะไม่รู้ว่าใครยิ้มให้ใครยิ้มให้หรือเปล่าอะไรทำนองนี้นะฮะ ก็เลยจะเลยให้ท่าน
ครับผม
นายกทราบว่าไม่จะเป็นเรื่องที่น่าที่เครียดนะฮะความจริงผมก็มีความอารมณ์อารมณ์สุนทรีอยู่ตลอดนะฮะตอนณเวลานี้แต่เพียงแต่ว่าเราใส่แมสเราก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วจริงๆแล้วในขณะนี้เรามีอริยบทแบบไหนเอาละครับมาเริ่มต้นกันเลยนะฮะ ท่านมีความรู้สึกยังไงฮะที่ได้ เข้ามาบริหารบ้านเมืองในระดับ ท้องถิ่นเทศบาลเมืองจันทบุรีครับ
ครับถ้าถามถึงความรู้สึกของผมอะนะครับ
ครับครับ
ก่อนหนึ่งก็คงจะต้องบอกว่าภูมิใจ นะครับที่เราได้มีโอกาสมารับใช้พ่อแม่พี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลเมืองจันทบุรีนะครับ ในครั้งนี้นะครับที่เรา แข่งขันกันเข้ามาหลายๆทีมนะครับสี่ทีมด้วยกันประชาชนพ่อแม่พี่น้องในเขตเทศบาลเมืองจันทบุรีก็ได้ให้โอกาส ทางทีมของเรานะครับได้เข้ามาบริหารเทศบาลเมืองจันทบุรีในครั้งนี้ก็คง ไม่มีอะไรนอกไปจากความภูมิใจแล้วก็ดีใจครับพี่พี่ครับ
สี่ทีมที่ที่ลงมาแข่งขันกันนี่ก็ส่วนใหญ่จะคุ้นเคยกันรู้จักกันดีใช่ไหม
ครับก็รู้จักกันดีครับทั้งสี่ทีมเลยครับแล้วก็ดีๆกันทั้งนั้นนะครับ
เออครับ อืมครับในอดีตที่ผ่านมา ท่านนายกเคย ทราบว่าเคยเป็นสมาชิกสภาจังหวัดเป็นกี่สมัยกี่สมัยไม่ทราบฮะ
อ๋อในเรื่องของประวัติการทำงานด้านการเมืองนะครับก็เป็นเมื่อปีห้าหนึ่ง
ฮะฮะ อืม
ผมเคยเป็นสมาชิกสภาเทศบาลเมืองจันทร์สมัยท่านนายกจักรเพชรจิตงามสุจริตมาก่อนหนึ่งสมัยสี่ปี ต่อมาเมื่อปีห้าห้านะครับได้เป็น
ครับ
สมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีนะครับอีกแปดปีกว่าๆประมาณแปดปีเศษๆในรุ่นของท่านนายกโจ้ท่านธนพจน์กิจการครับก่อนที่จะขึ้นมาเป็นผู้บริหารเทศบาลเมืองจันทบุรีครับในครั้งนี้ครับ
อืมครับ ครับ ครับเพราะฉะนั้นถ้าว่าถ้าว่าท่านที่เข้ามาเข้าเข้ามาดำรงตำแหน่งนายกเทศมนตรีสมัยนี้นะฮะท่านก็ได้พ่วงท่านจักรเพชรจิตงามสุจริตอดีตที่เคยเป็นนายกสมัยที่ท่านเป็นสทใช่ไหมฮะเข้ามาด้วยใช่ไหมให้ท่านอยู่ในตำแหน่งอะไรฮะ
ครับผม ใช่ครับ เออท่านเป็นที่ปรึกษาของของทีมนะครับเป็นที่ปรึกษาของเทศบาลเมืองจันทบุรีชุดนี้ครับ
โอ้ ครับในการเลือกตั้งท่านได้มีโอกาสช่วยช่วยช่วยได้มากไหมครับ
ก็ท่านก็ได้คำปรึกษาหลายๆเรื่องนะครับเรื่องของแนวคิดเรื่องของการแข่งขันก็ดีถึงการ
อืม ครับ
โดยเฉพาะตอนนี้เนี่ยเรื่องของการที่เข้ามาปฏิบัติหน้าที่เนี่ยท่านก็ให้แนวทางต่างๆเรื่อง บุคลากรต่างๆซึ่งจริงๆแล้วบุคลากรของเทศบาลเมืองหลายๆคนก็เป็นบุคลากรเก่าๆเคยทำงานที่นี่เคยใกล้ชิดกับที่นี่มาก่อนนะครับท่านก็เคยใกล้ชิดมาก่อนซึ่งท่านก็จะรู้ว่า ควรจะต้อง ทำงานแนวทางไหนแบบไหนยังไงก็แนะนำเบื้องต้นได้เยอะทีเดียวครับ
ถ้าจะถ้าถ้าพูดถึงสทและที่ท่านเคยเป็นสจการทำงานระดับระดับการทำงานแตกต่างกันมากไหมฮะ
ก็ก็ต้องยอมรับว่าแตกต่างกันมากพอพอสมควรเลยนะครับในเรื่องของการเป็นสทกับสจเนี่ยเราเป็น
อืม
ผู้ตามมากกว่าในเรื่องของเป็นฝ่ายนิติบัญญัติในเรื่องของการผ่านงบประมาณต่างๆแล้วก็ทำงานเกี่ยวกับสังคมต่างๆนะครับแต่ในเรื่องของการเป็นผู้คณะผู้บริหารเนี่ย
อืม
เราต้องรับผิดชอบต้องรอบรู้มากขึ้นแล้วก็ต้องเป็นผู้ตัดสินใจเป็นผู้นำองค์กร ผมก็คิดว่าค่อนข้างจะแตกต่างค่อนข้างมากครับ
<laughs> แต่เท่าที่เคยเป็นสทมาสมัยหนึ่งในยุคท่านจักรเพชรเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็เท่าว่าได้ได้เรียนรู้การทำงานในเทศบาลมาบ้างแล้ว
ครับผม
เพราะฉะนั้นได้ขึ้นมานั่งเก้าอี้ตัวนี้ก็ไม่น่าหนักใจเท่าไหร่โดยเฉพาะมีแบ็คอยู่ข้างหลังอย่างท่านจักรเพชรอยู่ด้วยใช่ไหมฮะ
ครับ ก็ถามว่าหนักใจไหม ก็เรามีความตั้งใจสูง
อืมครับ
ที่เขาจะมารับหน้าที่ตรงนี้อยู่แล้วนะฮะความหนักใจเนี่ยคง
ครับ
คงไม่มีอะไรมากมายเรื่องความหนักใจเพราะงานหนัก
ครับ
เป็นเรื่องดีเพราะเราตั้งใจมาทำงาน
อืม ครับ
เราไม่กลัวงานหนักครับ
ครับตรงนี้ก็ยอมรับนะว่าตอนช่วงที่หาเสียงมันก็หนักด้วยกันทั้งนั้นนะฮะแต่พอผ่านเข้ามาตรงผ่านขั้นวิกฤตตรงนี้มาได้มานั่งมาทำหน้าที่เป็นนายกเทศมนตรีเนี่ยนะฮะถือว่าเป็น
ครับ
ผู้ซึ่งเป็นผู้นำในระดับท้องถิ่นซึ่งปรากฏว่าทีมที่ได้มาที่ที่เข้ามาร่วมกันทำงานเนี่ยตอนนี้ถ้าจะพูดถึง ถ้าจะพูดถึงการทำงานเข้า แล้วฟอร์มทีมงานนี่ลงตัวเรียบร้อยหรือยังฮะ
อ๋อสำหรับทีมงานของเราเนี่ยเราก็เข้ามา สิบสาม คน
อ่าฮะ
ตอนที่แข่งขันกันนะครับ
ครับ
มีทีมอื่นๆเข้ามาอีกห้าคน
อืม
ถามว่า ประชาชนก็ถามเหมือนกันว่า จะมีปัญหาไหม
อืม <chuckles>
ก็เท่าที่พูดคุยกันนะครับเรื่องความ
อ่าฮะ
แนวทางการทำงานของเราอ่ะคือเราตั้งใจเข้ามาทำงานอยู่แล้วแล้วเราก็เปิดกว้าง
ครับ ครับ
ให้สมาชิกทุกท่านได้มีบทบาทหน้าที่ ตามความตั้งใจของผมมาตั้งแต่ตอนที่เราได้ชี้แจงหาเสียงกับประชาชนไว้ว่า เราอยากจะให้สมาชิกมีบทบาท ในการทำงานกับประชาชนมากขึ้น ตรงนี้เนี่ยพอเข้ามาพูดคุยแนวคิดแนวทางต่างๆเนี่ยสมาชิกที่เข้ามาอีกห้าคนเนี่ย ก็ตอบรับกับทีมเราได้ดีทีเดียวนะครับทำให้การทำงานเราเนี่ยกล้าพูดได้เลยว่าแทบจะไร้รอยต่อ
อืม
ในการทำงานเกี่ยวกับคณะผู้บริหารกับสมาชิกทั้งสิบแปดคนนะครับ
อืม ครับสมาชิกทั้งห้าท่านนี่ก็มาแต่ละทีมแต่ละทีมหรือว่าหรือว่าอาจจะเข้ามาทีเดียวทีมเลยทีเดียวทีม
ก็มาจากทีมหนึ่งสามคนแล้วก็อีกทีมหนึ่งสองคนครับแล้วก็ของผมสิบสามคน
ปนปะปนอ๋อสามคน อ๋อครับ ครับ
รวมเป็นสิบแปดคนครับ
แต่จริงๆส่วนตัวก็อาจจะรู้จักกันดีอยู่แล้วด้วยใช่ไหมฮะหรือว่าหรือว่ารู้จักกันตอนเลือกตั้งอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ คือส่วนตัวเนี่ย แทบทุกคนรู้จักกันอยู่แล้ว
อ๋อ <chuckles> เออครับ
นะครับเคยเห็นนะครับจะมีแค่น้องน้องเจมส์คนเดียวนะครับที่ยังอาจจะเคยเห็นกันแต่ไม่คุ้นเคยกัน
อืม อืม
ที่เหลือก็จะรู้จักกันอยู่แล้วนะครับแต่พอเข้ามาพูดคุยกันแล้วเนี่ยน้องก็เป็นเด็กที่
ครับ
น่ารักแล้วก็เป็นคนที่อยากเข้ามาทำงานเหมือนเหมือนเราเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีปัญหาเรื่องรอยต่อตรงนี้ครับ
ครับ ครับแล้วผู้บริหารมีใครบ้างฮะ
ผู้บริหารก็ประกอบด้วย รองคนที่หนึ่งนะครับท่านพยัพสมใจนึก
พยายามสมใจนึกฮะ
ก็อดีตประธานสภาเทศบาลเมืองจันทร์
โอ้
ท่านที่สองก็ท่านสมนึกมุ่งชูเกียรติสกุลนะครับก็เป็นสทอดีตสทรุ่นเดียวกับผม
อืม ครับ
ท่านที่สามก็ท่านสมชัยธรรมพัฒน์พงศ์นะครับก็เป็นอดีตสทและอดีตประธานสภา
ครับ ครับ
ส่วนที่ปรึกษาก็ท่านจักรเพชรจิตงามสุจริต ท่านเลขาก็ท่านเมธวินทองคงแล้วก็ท่านขจรกิจมุขลสกุลครับ
อืมตอนนี้ใครเป็นประธานสภานะฮะ
ประธานสภาก็ท่านพรชัยลี้ประกอบบุญครับ
อืม
ท่านสทบอมตอนนี้ต้องเรียกท่านประธานบอมแล้วนะครับ
<chuckles> ครับครับเอาละฮะทีนี้พอเข้ามาถึงปุ๊บ การการทำงานของท่านที่ท่านได้วางไว้จะทำเริ่มทำตามนโยบายที่ท่านหาเสียงไหมฮะ
ครับเรื่องนโยบายที่เราได้หาเสียงไว้ตอนนี้เนี่ยเราก็ในในแพลตฟอร์มหลักๆใหญ่ๆเลยก็คือเป็นเรื่องการต้องเห็นการเปลี่ยนแปลงภายในหกเดือน ที่ทางทีมเราได้หาเสียงกับรับปากกับประชาชนไว้นะครับ
อืม อ๋อครับครับ
ตรงนี้เราก็ดำเนินการอย่างเร่งด่วนจริงๆแล้วเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานต่างๆเรื่องความพึงพอใจของประชาชนต้องเห็นการเปลี่ยนแปลงในหกเดือนตอนนี้เนี่ยผมเข้ามารับตำแหน่งเมื่อวันที่สิบเอ็ด มิถุนา
อืม
ตอนนี้ก็เกือบๆสองเดือนละประมาณเดือนกว่าๆเกือบๆสองเดือนนะครับ
ครับ ครับ
ผมก็ยังคิดว่างานที่เราได้ดำเนินการไปเนี่ยก็เริ่ม เริ่มเห็นภาพในเรื่องของ
ยกตัวอย่างยกตัวอย่างอะไรฮะ
ในเรื่องของถนนหนทางเรื่องของ
อ๋ออ๋อครับ
สาธารณูปพื้นฐานพวกท่อระบายน้ำพวกแสงสว่าง
อืม
เรื่องความพึงพอใจของประชาชนเรื่องความสะอาดกลิ่นเหม็นต่างๆ
ครับ
ตรงนี้ประชาชนก็ตอบรับว่าทางทีมเราทำงานเร็ว แล้วก็ตอบโจทย์ประชาชนได้ในระดับที่เขาพอใจนะครับในเบื้องต้นนะครับ
อืม อืม แล้วถ้าพูดถึงว่าท่านเข้ามาทำงานในช่วงนี้มาเจอโควิดพอดีเนี่ยการทำงานสะดวกหรือว่ามีอุปสรรคอะไรมากไหมฮะ
ครับในส่วนของสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่กำลังแพร่ระบาดอย่างหนักเนี่ยนะครับ
ใช่ฮะครับ ครับครับ
ถามว่างานโครงสร้างพื้นฐานงานต่างๆของเราเนี่ยเราก็ดำเนินต่อไปได้
อืม
เราก็ไม่ได้ติดขัดอะไรตรงนั้นแต่ปัญหาเรื่องของเวลา
ครับ
บริหารเรื่องเวลาของคณะผู้บริหารและสมาชิกเนี่ยค่อนข้างจะต้องแบ่งออกไปค่อนข้างจะเยอะนะครับเพราะเราทำงานเชิงรุกจริงๆเรื่องเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า นะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นการเรื่องการจัดตั้งเอ่อ local quarantine ที่พระยืน ร่วมกับอำเภอนะครับหรือว่าเรื่องต่างๆที่เราได้ทำเชิงรุก
อืม
เราจะเห็นได้จากยอดผู้ป่วยในเมืองเนี่ยเมืองเทศบาลเมืองเนี่ยเป็นจุดที่ประชากรที่หนาแน่นมากแล้วก็มีประชาชนมีแรงงานค่อนข้างจะเยอะมากแต่ว่ายอดของผู้ป่วยไม่เยอะ
อ๋อ
มันเกิดจากการทำงานที่หลายๆภาคส่วนก็ต้องขอบคุณทางโรงพยาบาลพระปกเกล้าด้วยแล้วก็ทางสาธารณสุขจังหวัดด้วยนะครับ
เหรอฮะ
ที่อำนวยความสะดวกให้ทางเทศบาลเมืองจันทร์หลายๆเรื่องไม่ว่าจะเอ่ยปากร้องขออะไรไปนะครับท่านก็ ประสานลงมาต้องขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีด้วยครับถึงหลายๆหน่วยงานครับ
ณเวลานี้ที่พี่น้องประชาชน เอ่อในเบื้องต้นที่ท่านมารับตำแหน่งตรงนี้ได้ที่พี่น้องประชาชนส่วนใหญ่ที่จะเอ่อพบปะหรือปรึกษาหารือท่านร้องเรียนมาอย่างเทศบาลเนี่ยจะเป็นเกี่ยวเกี่ยวกับเรื่องอะไรฮะ
ต้องยอมรับว่างานสะสมของของเราค่อนข้างจะเยอะนะฮะแล้วเพราะว่าเรื่องของการประสานงานติดต่อคือนโยบายของทีมของเราเนี่ยเรา
อ๋อครับ
เชื่อมโยงแบบไร้รอยต่อเป็นพันธมิตรกับทุกภาคส่วนอย่างที่เราตอนหาเสียงไว้นะครับตอนนี้เราก็
ครับ ครับครับ
ปรับตัวในการที่เราจะต้องเข้าหา ทุกๆคน
อืม
จากการร่วมงานต่างๆอย่างเช่นองค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยก็เราก็มีความสัมพันธ์ที่ดี เราก็มีการร่วมมือร่วมงานกันต่างๆในพื้นที่ในการขอเครื่องจักรก็ดีในการขอใช้พื้นที่ที่เป็นพื้นที่ของอบจในเขตเทศบาลเมืองจันทบุรีที่ อาจจะเคยติดขัดบ้างนะครับตอนนี้ก็ไม่มีการติดขัดตรงนี้เรากำลังไล่เร่งทำแก้ไขปัญหาทับซ้อนตรงนี้ ไปได้เรื่อยๆครับ
อืมที่พระยืนตอนนี้เอ่อทราบว่าใช้เป็นสถานที่อะไรฮะ
คือช่วงก่อนเนี่ยก่อนที่เรา จะเข้ามารับตำแหน่งเนี่ยผมก็ได้คุยกับท่านปลัดแล้วเราจริงๆแล้วเนี่ยผมกกตเนี่ยรับรอง
อืม
ช้าไปประมาณสองเดือนนะครับเราก็
อ่าก็อาคาร
แต่ก็มีการทำงานร่วมกับท่านปลัดตลอดท่านปลัดก็จะโทรมาพูดคุยกับเราตลอดนะเกี่ยวกับการอำนวยความสะดวกให้กับทางอำเภอทางจังหวัด
ครับ อืมครับ
ในการตั้งเป็น local quarantine
อืม
ของการกักตัวผู้สงสัยที่จะ
อืม
เป็นโควิดที่พระยืนนะครับ
อืม อืม
เราก็อำนวยความสะดวกในการสร้างห้องน้ำในการจัดซ่อมสถานที่ต่างๆ
ครับ
เพื่อมอบให้ทางอำเภอเนี่ยใช้เป็นส่วนกลางในการกักตัวผู้มีความเสี่ยงสูงนะครับ
อ๋อ เป็นสถานที่เก็บกักตัวนะฮะแต่ปรากฏว่า
ครับครับ
ณ เวลานี้ก็เลยไม่มีผู้ที่จะไปใช้บริการใช้ไปออกกำลังกายหรือไปอะไรเลย <laughs> ช่วงนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ ครับครับครับในส่วนของตรงนี้เนี่ยเราก็มีความกังวลในช่วงแรกอยู่เหมือนกันนะครับเกี่ยวกับมันเป็นพื้นที่สาธารณะ
เพราะ เออ เหรอฮะ
แต่ทางทางจังหวัดเนี่ย
อืม
ก็จะขอความอนุเคราะห์เรามา เราก็ยินดีครับ
อืม
มันเรื่องมันเป็นโรคระบาด
ก็ต้องให้ความร่วมมือ ครับ ครับ
มันเป็นแล้วมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องของคนที่เป็นโควิดแล้ว
ครับ
เราก็เลยส่งมอบพื้นที่ตรงนี้ครับ
อืม
ให้ทางอำเภอได้ใช้ครับ
<laughs> นั่นเองครับ ปกติก็คนที่จะไปออกกำลังกายกันเยอะทั้งเช้าทั้งช่วงเย็นเนี่ยนะฮะแต่ปัจจุบันนี้ก็
ครับครับ ครับครับ
ก็ต้องหาย ก็หาย พูดง่ายว่าแทบไม่มีเลย
ตอนนี้ก็เบาลงไป แต่ว่าถามว่าพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยเราก็ค่อนข้างมีกั้นสัดส่วนชัดเจน
ครับ แต่เขาก็กลัวกันอยู่ฮะ
ครับคือความกลัวเนี่ยเป็นเรื่องของนานาจิตตัง
ครับ ครับ
ทุกที่นี่มีความกลัวหมด
กลับวกมาตรงนี้หน่อยนะฮะ คือจริงๆแล้วงานไม่ว่าจะเป็นงานเทศบาลไหนก็ตามที ก็มักจะมีผลงานค้างเก่าตั้งแต่ที่นายกเทศมนตรีท่านที่ผ่านไปที่
ครับ
ที่ ที่บริหารบ้านเมืองเนี่ยนะฮะ แล้ว
ครับ
แล้วพอเขาไม่ได้มาเป็น ไม่ได้ขึ้นมาบริหารบ้านเมือง แต่ปรากฏว่านายกคนใหม่ อย่างยก ยกตัวอย่างเทศบาลเมืองท่าน นายก ขึ้นมาลงดำรงตำแหน่งเนี่ยนะ ไอโครงการต่างๆที่นายกคนเก่าก็ทำไว้ท่านมีแนวทางที่จะสานต่อหรือว่าบางอย่างก็ ไม่สานต่อมีไหมฮะ
คือเราต้อง นำเรียนประชาชนด้วยนะครับ
ครับครับ
ในเรื่องของโครงการต่างๆเนี่ยเราอย่างที่เราบอกอะโครงแนวคิดของเราของทีมเทศบาลชุดใหม่นะครับ
ครับครับ
คือการทำงานที่ไร้รอยต่อคำว่าไร้รอยต่อเนี่ยมันไร้รอยต่อมาตั้งแต่ข้างใน
อืม อืม
ข้างในคือตั้งแต่ชุดทีมบริหารชุดทีมสมาชิก
อ๋อ
ไปจนถึงข้าราชการ
ครับครับ
ไปจนถึงส่วนต่างๆหน่วยงานต่างๆอบทท้องถิ่นข้างเคียง
ครับ
อบจหรือจังหวัดก็ดี
ครับ
รวมถึง คนที่เคยเป็นคู่แข่งเราด้วย
อืมครับครับ
เราต้องการ ผ่านจุดตรงนี้ไปให้ได้ในเรื่องของ การทำงานที่ไร้รอยต่อโดยที่ไม่มีเส้นบางๆตรงนั้น เราจะว่ากันด้วยเหตุผลและความเหมาะสม
อืม อืม
ณช่วงเวลานั้นๆเป็นหลักอย่างเดียวครับ
อืม ก็ถือว่า โอเคจริงประเด็นหลักเราก็ต้องทำตามนโยบายของเราอยู่แล้วนะฮะ
ครับ
แล้วถ้ามันถ้าบางสิ่งบางอย่างถ้ามันตรงเป้าตรงกับนโยบายของเราเราอาจจะดำเนินการต่อก็ได้ใช่ไหมฮะ
ครับ เราต้องหยิบขึ้นมาต่อครับผม
อืมครับ ครับ ถ้าจากประเด็นต่างๆที่ผมไม่ได้เรียนถามท่านนายกเนี่ยนะท่านนายกมีประเด็นไหนที่ว่านายกอยากจะบอกพี่น้องประชาชนบ้างไหมฮะ
ครับ มันมีหลายๆประเด็นด้วยกันนะครับเราอยากชี้แจงให้นำเรียนให้ประชาชน
ครับครับ ครับ
ได้ ทำความเข้าใจพวกเราด้วยนะครับบางทีเรางานหลายๆหน้าเราพยายามจะตอบโจทย์ให้ทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องน้อยนะครับ
ครับ ครับ
ยังขอยืนยันว่าคณะผู้บริหารและสมาชิกมีความตั้งใจอย่างแรงกล้าครับที่จะตอบสนองความต้องการของประชาชนทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่
อืม อืม
นะครับแต่ปัญหาตอนนี้มันรอบตัวรอบด้านนะครับเราก็อาจจะไม่ได้ทำให้ทุกท่านพอใจได้ทั้งหมดแต่เราก็ยืนยันว่าเราจะทำให้ส่วนใหญ่พอใจให้ได้นะครับในส่วนของตรงนี้เนี่ยก็อยากจะฝากถึงประชาชนด้วยในเรื่องของการข่าวลือต่างๆหรือการคำพูดต่างๆซึ่งมันละเอียดอ่อนมากมันจะกระทบกับภาวะเศรษฐกิจของบ้านเราโดยเฉพาะในเขตเทศบาลเมืองเนี่ยเป็นศูนย์กลางของอะไรหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นการค้าการศึกษา
อืม อืม ครับครับ ครับ ครับ อืม อืม
มันค่อนข้างละเอียดอ่อนมากตรงนี้ผมอยากจะฝากให้พวกเราเลือกรับสื่อด้วยต่างๆกลั่นกรองไต่ตรอง
ครับ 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 ถูกต้องครับ ถูกต้อง ครับ ครับ
แล้วก็พูดคุยนะครับสงสัยอะไรมีปัญหาอะไรเชิญที่เทศบาลได้เลยหรือไม่ก็ติดต่อมาพบผมได้เลยหรือพบผู้บริหารหรือพบสมาชิกได้ทุกคนเพราะการทำงานของผมเนี่ยผมให้สมาชิกทั้งสิบแปดคนมีบทบาทในการเข้าถึงประชาชนอย่างเต็มที่นะครับ
มาพบท่านนายกได้เลยนะฮะ ครับ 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 อืม ครับ
ในเรื่องของการตอบสนองเรื่องโครงสร้างพื้นฐานต่างๆสมาชิกรับทราบเรื่องเนี่ยจะถึงผมทุกเรื่องแน่นอนนะครับแต่ว่าจะกับการตอบสนองจะพอใจในระดับไหนเนี่ยถ้าท่านยังรู้สึกว่าไม่พอใจหรือรู้สึกว่ายังขาดตกบกพร่องเชิญครับห้องนายกเทศมนตรีเมืองจันทร์ครับผมยินดีต้อนรับ
อืม ครับ ครับ จากที่ท่านนายกได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นั้นก็เป็นสิ่งที่ถูกแล้วนะฮะ ท่านมีอะไรที่ต้องการปรึกษาพบท่านนายกได้เลย
ครับ
หรือผู้บริหารได้เลยใช่ไหมฮะ
ครับ ครับยินดีครับผม
ครับเป็นเป็นสิ่งที่ดีครับ ตรงนี้ผมก็เห็นด้วยนะฮะ เพราะว่าบางทีข่าวที่ออกมานี่มัน
ครับ
มันไม่มีความจริง
ครับครับ
ผมเห็นว่าท่านนายกนี่ยัง ตอนนี้จริงๆอายุประมาณเท่าไหร่ฮะ
ตอนนี้ผมอายุสี่สิบสองเต็มครับ
สี่สิบสองโอ้ สี่สิบสอง ยังไม่ ยัง ยังไม่ถึง สี่สิบห้า เลยนะฮะ
ครับครับ
คือท่านนายกนี่ยังอายุขนาดนี้ เอ่อ ก็ยัง ถ้า ก็ถือว่าเป็นผู้ที่มีความสามารถมีความรู้ ก็ทราบว่าจบมาจากมหาลัยเกษตรใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ๋อ ก็ถือว่าเป็นผู้ที่มีความรู้ มีความสามารถคนหนึ่ง แล้วก็มีประสบการณ์ทางด้านการเมืองมาพอสมควร คิดว่าจริงๆแล้วถ้าหากว่าพี่น้องประชาชนไว้วาง ไว้วางใจนี่จะเป็นนายกต่อไปอีกนานไหมเนี่ย
อ๋อนี่ต้องขึ้นอยู่กับประชาชนนะครับแต่เราก็ยังยืนยันว่าเราตั้งใจ
<laughs> ครับ ครับ
แล้วเราก็มีความมุ่งมั่นในเรื่องของการทำงานในทุกๆมิติเราอยากจะทำให้เทศบาลเมืองเปลี่ยนแปลงไปแบบเป็นไปได้อยากให้หน้ามือเป็นหลังมือเลยอยากให้พัฒนาเป็นอบทชั้นนำ
อืม ครับ ครับ
ของจังหวัดหรือของประเทศด้วยซ้ำนะครับ
มีโอกาสจะเป็นเทศบาลนครไหมฮะ
เรื่องเทศบาลนครมันจะเกี่ยวข้องกับปัจจัยหลายอย่างนะครับเกี่ยวกับเรื่องของประชากรด้วยเกี่ยวกับอะไรหลายๆอย่างซึ่งตอนนี้นี่ยังยังไม่ยังไม่มีโครงการตรงนั้นนะครับ
อ๋อฮะ ครับ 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 แต่นายกถ้า ถ้าท่านดำรงตำแหน่งนายกนี่ แล้วปรากฏว่าคือทำงานตั้ง เอ่อ เข้า เข้าตากรรมการหรือเข้าตาพี่น้องประชาชนเนี่ยนะฮะ ก็ท่านจะมีโอกาสบริหารบ้านเมืองไปได้อีกนาน เพราะอายุท่านยังน้อยมากนะฮะ ตรงนี้ผมเป็นกำลังใจให้นะฮะ
ครับครับ ครับครับ
และสุดท้ายนี้ท่านมีอะไรอยากจะบอกฝากไปยังพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่รับผิดชอบของท่านไหมฮะ เชิญนะฮะ
ครับก็อยากจะฝาก ถึงพ่อแม่พี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลและใกล้เคียงนะครับ ก็อยากจะฝากให้คำแนะนำนะครับทีมบริหาร เทศบาลเมืองชุดใหม่ชุดนี้ด้วยนะครับ อยากให้เปิดโอกาสให้พวกเราได้ทำงานนะครับเราตั้งใจทำงานที่จะปฏิบัติงานแบบไร้รอยต่อสร้างความเจริญรุ่งเรืองสร้างขับเคลื่อนระบบเศรษฐกิจแล้วก็ตอบสนองความต้องการของพ่อแม่พี่น้องประชาชนในทุกๆมิติ ให้เต็มที่เท่าที่เราจะทำได้นะครับ ความพึงพอใจของท่านก็คือความมุ่งหวังของเรานะครับยังไงก็ฝากทีมเทศบาลเมืองจันทร์ชุดนี้ด้วยนะครับเปิดโอกาสให้พวกเราได้ทำงานแล้วยินดีรับข้อเสนอแนะจากทุกๆท่านนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ อันนี้เป็นครั้งแรกใช่ไหมที่ที่ได้มาสัมภาษณ์ออกทีวี
เออเราก็ก็ออกหลายครั้งแล้วนะครับแต่กับกับพี่วูดดี้เนี่ยเพิ่งได้ได้เจอกันนะครับจะคุยทางไลน์กันประจำ
อ๋อครับครับ <laughs> โอ้ อ๋อแล้วครับ
ครับ
<laughs> เอาครับ วันนี้ก็ขอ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 บคุณตัวนี้นะฮะขอบคุณท่านมากครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ท่านผู้ชมครับ ท่านกิตพรโชติสุวรรณนะครับ หรือที่เรียกกันคุ้นปากของพี่น้องประชาชนในปัจจุบันในปัจจุบันนี้และที่อดีตที่ผ่านมา ก็มักจะเรียกกันว่าสจบัตสจบัตสจบัตเนี่ยนะฮะเรียกกันจนติดหูแล้วนะฮะจนปัจจุบันนี้พอมาเป็นนายกเทศมนตรีก็ <laughs> อาจจะเรียกนายกบัตไปแล้วนายกบัตก็คงไม่เป็นไรนะฮะ
โอ้ยินดีครับ
ครับ ครับท่านผู้ชมครับโอกาสหน้านี่ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ผมได้นำเรียนเรื่องราวต่างๆที่ได้โอกาสที่ท่านเข้ามารับตำแหน่งนายกเทศมนตรีต่อไปมีผลงานอะไรก็ตามก็จะได้นำเสนอพี่น้องประชาชนได้ทราบกันเป็นระยะระยะทั้งนี้ก็เนื่องจากว่าเราต้องการเห็นคนที่เข้ามาพัฒนาบ้านเมืองคนที่ พี่น้องประชาชนเลือกตั้งเข้ามาเพื่อ ทำงานท้องถิ่นให้เจริญก้าวหน้าเพราะฉะนั้น ผมก็ไม่มีอะไรที่จะพูดมากไปฝันนี้เพราะว่าตัวท่านนายกเทศมนตรีก็นำเรียนพี่น้องประชาชนจนหมดแล้วนะครับจนกว่าเราจะพบกันใหม่ในวันข้างหน้าถ้ามีเรื่องราวเกี่ยวกับทางเทศบาลนี้วันนี้ผมพร้อมด้วยท่านนายกคนใหม่นะฮะขอลาท่านผู้ชมไปพร้อมกันโอกาสหน้าพบกันสวัสดีครับ
สวัสดีครับ